เอ้ยง้างตีสเตลนี่ไงเลอค่าไปก่อนนะครับ อุ้ย มันมีตัวทอง หยุดเถอะ เฮ้ยนี่ได้เวลาแอค เย้ <laughs> ใช่ไหมไม่ได้ซ่อนก่อน อย่าเพิ่งมาหากูเน็ตกูเป้ง มันใกล้ด้วยนะเคยกูได้ใกล้กูได้เคยโดนไหมโอ้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ยโคตร Amazing ตายละ นี่จะมาโชว์แอคกันนะครับทุกคนกับกองหน้า skin ใหม่ที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับโอ้เขาเดินมาแล้วครับ อ้าวตีกูใช้อะไร กูจะใช้พรุ่งนี้ไม่ได้ ตายละ อุ้ยพับไปเร็วดีนี่แหละโอ้ยไฟวิว ไฟวิวมีทำแตงอะไรถ้ามึงช่วยไม่ได้เนี่ย มึงเอาหนีเด้อ มึงหนีเลย พรุ่งนี้ได้อยู่พรุ่งนี้เชเดอร์ได้อยู่ พุ่งเลยพุ่งเลยอ้าวแต่มันจะตีสตาร์ทไงเหมือนเชเดอร์นั่นแหละ อ้าว คุณรู้สึกไง เลอค่าอ๋อหนีสิโลอะไร อ้าว ถ้ามันใช้น้ำจะวินเหมือนเชเดอร์ โอ้โหลูกโอ้โห เลอค่า เอ้ยตีอะไรอะ เอ้ยง้างตีสเตลนี่ไงเลอค่าไปก่อนนะครับ อุ้ยเพิ่งใช้ตัวทอง โอ้โห โอ้โหโดดลงเลยโดดลงเลยเออเลอค่าไหมเอ้ยกูทำอะไรเอ้ยโดนมาหาไม้ จ้องไม้เอ้ยปิงปะปิงอยู่เลอค่า ขอบคุณค่ะ ปิง โอ้ มันรู้สึกไงอุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้โหแล้วกูเดินมาทางที่มันมีเกรซ เออไม่ค่อยปิงละเลอค่า เลอค่าใช้ไฟวิวแล้วก็พรุ่งนี้อ้าวอ้าวช่วยด้วยพี่ก็ตีให้มันหน่อย พี่ก็ตีให้หน่อยจะลุกแล้วฉันจะลุกแล้ว อุ้มได้เลยมีตัวทองแน่เลยถ้าอุ้มเนี่ย
อุ๊ยเพชรไปก่อนนะเพชรกลัวค่ะ
เออ อะไรอะกูลุกกูก็ไม่รู้ว่ากูลุกอะ นี่กันนะก็กลัว ไอ้อะช่วยหน่อยด้วย เออพุ่งไปเลยค่ะ มันมีตัวทองกูว่า เลอค่าอุ้ยมาเร็วจังเลย ก็ตามหลังงูแล้วเนี่ยไฟวิวก็มีบ้าหรือเปล่า อ้ายขอบคุณค่ะเดี๋ยวมันจะตีหนู แต่มันก็ตีละจังหวะนี้แหละนี่ไงเออค่ามาก อ้ายกูถอยหลังผิด